ใช่อยากเขียนมาก็เขียน
ครูอ่านออกมาก่อน
ไม่เดี๋ยวโมไปหาวิธีอ่านเองอะ
อ่ะ
ไปดูบนนู้น ข้อแรกนะเรื่องสวิงนะ หัวข้อแรกเป็นเรื่อง สวิงนะ
โอเค
หัวข้อแรกคือแบบเรื่องสวิง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโปรปินพบปะประชาชนนะครับ
เจอกันใน YouTube นะ ในตอนที่เราลงไม้ downswing ฮะ แขนหรือตัวต้องเร็วกว่ากัน
ลำปางกิงกังกุ้ง
เริ่มแล้วข้อแรกได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวต้องออกไปตี
ทำอะไร
ตอนที่ลงไม้อ่ะ ตอนที่ลงไม้อ่ะ โปต้องการให้ตัวหรือแขนเร็วกว่ากัน
ตัว
ไม่ต้องตอบออกมาเขียนลงไป
ไม่ต้องบอกดิ
เขียนลงไป
โอเค เขาทำผิดตรงนี้นะเบค
ฟังทุกคน
เขาทำผิดตรงนี้เดี๋ยวพอจบ10แล้วเดี๋ยวก็จะไป ข้ออื่นต้องมาตรงนี้
ตัวต้องหันตอนลงไม้ตัวต้องหันเร็วกว่าแขนใช่ไหม ถูกหรือผิด
ถูก
ก็ต่อไปเขียนลงไป
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องพูดออกมาเขียนลงไป ถ้าที่โปพูดว่าผิดก็กากบาท ถ้าคิดว่าถูกก็ถูก
อะไรหันเร็วกว่าแขนตอน downswing
จะพูดออกมาทำไมเขียนไปดิ
อ๋อ
มันจะเป็น หักข้อมือถูกหรือผิดข้อสอง
ตอนไหน
ข้อมือหมุนถูกหรือเปล่า
ข้อมืออย่าบอก พี่พูดพอพี่เขียนชื่อ
เมื่อกี้
คือมันคิดไม่ออกแต่มันคิดคำตอบออก
ก็เขียน backswing น้ำหนักลงที่เท้าข้างไหน
ใครมันจะรู้วะ
ที่นี่ต้องรู้ดิว่า ต้องเรียนถึงรู้เว้ย downswing น้ำหนักลงเท้าข้างไหน
โอ้
นี่คือโคตรช่วยละ
เดี๋ยวเอาปากกาดิมปากกา
backswing น้ำหนักอยู่ที่เท้าขวาใช่หรือเปล่า
แบ็คสวิง
ขึ้นไม้อะน้ำหนักอยู่ที่เท้าขวาใช่ไหม แล้ว downswing น้ำหนักไปขาซ้ายใช่ไหม เขียนเครื่องหมายถูกหรือกากบาทก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่
แล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้
ภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้
เขียนภาษาไทย
ภาษาอะไรก็ได้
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 ไทยก็ได้
ใช่ภาษาอะไรก็ได้ เขียนแล้วห้ามแก้นะ
ไม่โอ้โหมันแก้ได้ว่าปากกาพี่ให้ผมปากกามา
เออ
มันเปียกอ่ะ
ก็มันเขียนอยู่ในเฉลยอ่ะ ก็ถ้าอ่านมันก็ตอบนั้นแหละ
ไม่ได้อ่านเลย
ก็เขียนไม่ดีมันโหงองแงวะ
มุมหักข้อมือเหรอ
เออเรา downswing อ่ะมันเรียกว่าอะไร
ขอคำถามอีกรอบได้ไหมครับ
เมื่อแขนและมือลงมาที่หลังสุดใน downswing ทำให้เกิดอาการอะไรกับข้อมือ ดูสิ
เรียกว่าแหละ ถ้า
บอกแล้วก็ตอบมันยาก เขียนไม่ถูกเขียนยอนไวโอเลตอะไรอย่างงี้ ขับพาร์ทคืออะไร ก็เหมือนตอนนั้นน่ะ ขับสปูดของซีอ่ะ จำได้ว่าขับสปูดอ่ะ สมัยนั้น
มันคืออะไรวะ
วันนี้ผมกินข้าวมาอิ่มมากเลยครับอะไรเขียน
อ่ะ
ขับพาร์ทคืออะไร
โอเค
โอเค
ข้อที่สอง เสร็จแล้ว มันไม่รู้อ่ะ
เออ ไม่ได้เอาหนึ่งวิธีนึง
สวยครับแปะโบ
ตอนนี้ต้องติดอยู่แบบนั้น
เปิดดอก
มาผมช่วยเขาได้ไหมสะกดเนี่ย
ได้
เคยสอนให้ มันเรียกว่าอะไรวะ
ในห้อง
มันจำคำหนึ่งได้อะไร
ในห้องนี้ก็เขียนอยู่ ตอนนี้ก็เขียนอยู่แต่ห้ามลุก หาให้เจอเท่านั้นแหละ ก่อนส่งสกอร์ ก่อนส่งสกอร์ให้กรรมการอ่ะต้องเซ็นชื่อ ก่อนหรือเปล่า ก่อนใช่ไหม แมตช์ที่แล้วโปรบอกไปแล้ว
อ่าโอเคจำได้
ตีตกน้ำแล้วต้องทำอะไรบ้าง
เออเกิดอะไรขึ้นบ้าง เสียแต้มหรือไม่เสียแต้ม อ้าวเขียนค่าทำไม
อ้าวไม่เขียนผิด
อ๋อ แก้คำตอบอะ
ไม่
ข้อ8อะ
มันเขียนไม่แม่ ไม่พูดแล้วกัน
ตอนแรกมันเขียนว่าอะไร
ลงคะแนน
เออมันไม่เหมือนกันลงคะแนนกับลงชื่อไม่เหมือนกัน
ใช่ก็เลย ไม่ได้เขียนลงชื่อ
เออ ไม่รู้อ่ะบันทึกกรรมเนี้ยแหละ หัวข้อที่3นะครับเป็นหัวข้อจริยธรรม
จริยธรรมด้วยเหรอ
เป็นมารยาท ทำแล้วมันดีอ่ะมันจะตอบถูก คนอื่นตีอ่ะ กำลังตีอ่ะ เราต้องเงียบหรือไม่ทำอะไรให้รบกวนสมาธิอ่ะถูกหรือผิด เราต้องเงียบหรือไม่ทำอะไรที่รบกวนสมาธิใช่ไหม หัวข้อสุดท้ายครับ อันนี้หัวข้อเป็นข้อสอบจริยธรรมสำหรับผู้ใหญ่ นั่งบันทึกกรรมไป ผมจะมาเฉลย เงียบห้ามส่งเสียง ถูกต้อง ข้อ2ไม่เดินตัดหน้า ถูกต้อง แล้วเจตอบให้เดินให้อยู่ในระยะสายตา
ไม่เดินให้อยู่ในระยะสายตาพี่ ผมลืมไม่เหรอ ไม่ กูลืมเขียนไม่ข้างหน้าเขียน ไม่เขียนไม่ ในหัวเขียนที่ไม่เดิน
ช่วยไม่ได้
โอเค
ช่วยไม่ได้เราต้องขออนุญาตคนอื่นก่อนใช่ไหมแบบขอจบครับอะไรเงี้ย ตอนที่เรามาเจอกันก่อนออกรอบอะตอนที่เราเจอกันครั้งแรก
จะทักทายไหม
เออ ต้องทักทายไหม
ทากันแดด
เออ
ทากันแดดอะไรเนี่ย
นั่นแหละ
ถามว่าอะไรหรอ
ฮะ
โคถาม
ข้อไหน
เนี่ยวันนี้ทากันแดดเนี่ยมันมีทากันแดด
แต่งตัวสุภาพ
ใส่กันแดด
บอกแล้วว่ามึน
เนี่ย อันนี้ก็ถูกแล้วนะ
ไหน
เนี่ยใส่ชุดเนี่ย
ใช่
โอ้
ดู
โอ้ยมึนหัวหมดแล้ว
มุมหักข้อมือมุมกระทบ โง่8 บวก 9เท่ากับเท่าไหร่
8 บวก 9ได้17ครับ
7 บวก 8เท่ากับเท่าไหร่
7 บวก 8ได้25ครับ
มันจะเขียนอย่างนี้เหรอเขียนแบบพาเบอร์ดี้
ไม่เขียนเป็นตัวเลขอะว่าแบบเท่าไหร่เท่าไหร่สมมติแบบพา4จบ5ก็เป็น5พา4จบ4ก็เป็น4
เขียนวงกลมได้ไหม
วงกลมได้วงกลมก็คือ
ผิด
วงกลมไม่ได้เหรอพี่
ใช่ต้องเขียนตัวเลข <laughs> เจอหลอกล่อไปไง
เจ้าเล่ห์มากจิ้งจอกตัวนี้
มารยาทที่นี่โคตรจะดี15 15 บวก 8
22
20
23
23 15 บวก 8เท่ากับอะไรนะ
15
ชัดๆ
23
อ๋อ อันนั้นแบบ
เดี๋ยวไม่ได้กิน
รวมคะแนนรวมคะแนนสวัสดีครับ
7 บวก 5 บวก 4
4อัน
7 บวก 5
เล่นนั่นนะครับ
9
นั่งได้เลยครับเนี่ยเลนสองเลนนี้เรื่องอะไรได้
16
ครับผม4 4 บวก 5เท่ากับเท่าไหร่
4 บวก 5 9
4 บวก 5เท่ากับ 9 9 บวก 7เท่ากับเท่าไหร่
9 16
ทำไม
โอ้
คะแนน
ผมได้เท่าไหร่อ่ะพี่
25ไง
ผมได้25พี่เขาได้เท่าไหร่
ได้16
พอดีไว้ครับเส้น
กิฟ5 บวก 5เท่ากับเท่าไหร่
10 10 เป็น20ไง
อ๋อ
นับอะไรให้ยาก
ดูสติไงไอ้บอยยังบวกเลขผิดเลย
ใช่เหรอ
20เต็ม 10
ครับเส้นเว้ย
กิฟไง
เต็ม30
ใช่เต็ม30 backswing น้ำหนักลงเท้าขวา backswing มันขึ้นมาอย่างนี้
ตอนแรกก็ตอบถูกแล้วมีลูกเกดทำไม
ไอ้ตอบซ้าย
ไม่ตอบถูก
มีตอบถูกอันนั้น downswing มันก็ต้องลงน้ำหนัก ข้างซ้ายไอโอนก็ผิด2ข้อ แล้วก็มุมหักข้อมืออันเนี้ยเรียกแล็ก ไออ้วนตอบอเลน อเลน คืออะไรใน ROV สักอย่าง
นี่คืออะไร
ขอถามพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกำลังถ่ายทำรายการอยู่ครับ
ไฟดับถ่ายทำได้อะ
เอากล้องมีแบต ครับผม ดาว
ก็มันจำแล้วมัน
ไปจำอะไรมา ไปจำอะไรมา
เขาบอกว่าถ้าตีเกินมาหรือน้อยกว่า
เกินพาเรียกโบกี้ เกินพา2ทีเรียก double bogey เกินพา3ทีเรียก triple bogey ยังไม่มีดาวสักที
ไปดอก
ต้องเสียแต้มเพื่อ drop ลูก
เสียแต้มเพื่อ drop ลูก
ถูกป่ะ
นี่เขียนว่าไม่จำอ่ะ
เอาก็ถูกแล้วก็เดี๋ยว
ถูกแล้ว
อ่า
ไอ้อ้วนบอกเอาลูกใหม่ ไม่ให้แต่หาไอ้คนนี้ให้แล้วกันให้เพราะความหา
ก็เอาลูกใหม่
ก็เป็นคำตอบที่ตรงไปตรงมามาเอาลูกใหม่ ไม่เดินตัดหน้าผู้อื่นโดยไม่จำเป็น เหยียบเส้นที่เขากำลังจะตีถูกไม่มีมารยาทเหมือนกันนี่หว่า ทักทายผู้เล่นคนอื่นในกลุ่มเมื่ออยู่ในแมตช์การแข่งขัน เนี่ยทักทายไอ้อ้วนตอบดีเหมือนกันตรงไปตรงมาสวัสดี
รู้ดิ
ได้ ข้อ
โอเค
ถูกไหม
ทุกคนก็ถูกแต่พี่ซีเราไม่ได้เลย
ได้สี่ พี่ตีได้สอง
พี่ซีเราไม่ได้
อย่างพี่วินเนี่ยโอเคได้เก้า
ใช่แต่ว่าข้อทาครีมทากันแดดนี่ไม่เอาด้วย
ระดับพี่วิน แล้วข้อเจ็ดคือแต่งกายก็ต้องแต่งตัวสุภาพตอนออกรอบไง แล้วทำไมไม่ตอบ ไหน
มันแต่ว่าทากันแดด
ทางกัน ไม่ถูกเว้ย
ดูว่า
ข้อ10ก็ถ้าเจอรอยลูกตก
อีกแล้ว
ต้องพยายามซ่อมรอยบนกรีนรอยที่เราเจอต้องพยายาม
อยู่ไอ้เหยียบเรียบ
ก็คือเจตนาคือเหยียบทำไม
เหยียบให้มันเรียบๆ
เอาเพื่อซ่อม
ก็จะออกมา
ไอ้นี่ตอบว่าเอาทรายไปถม คือเจตนาคือต้องการจะซ่อมหรือว่าไม่รู้ว่าทำอะไร
ก็เห็นว่าไอ้เนี่ยรอยตีอ่ะเขาเอาไอ้ทรายไปถมอ่ะ
อ๋อโอเคให้ผ่านก็ได้ 8 6 7 9 15โอ้ยผ่านเว้ย
ผ่านไหม
ผ่านทั้งคู่เลยก็15 15
อ๋อ
ครับก็จบแล้วนะครับ Testing System ซีซั่น1นะครับ ก็มีทั้งสอบลูกพัตต์ทั้ง Head Speed ทั้ง การตีเข้าระยะนะครับ แล้วก็มีข้อเขียนต่างๆนะครับ อย่างที่ลงไปก็จะมีข้อเขียน ก็ จัดมาเพื่อวัดระดับของลูกศิษย์นะครับ และเพื่อจัดโปรแกรมให้พัฒนาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็รอติดตาม ในเร็วๆนี้นะครับซีซั่นที่ 2 เพื่อพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ